สวัสดีครับคนดูวันนี้ก็ มาเป็นQ&A กันนะครับผมก็คือถามผมมาได้นะครับแต่ไม่ใช่แบบว่าถามไปเล่นเกมไปอันนี้ อาจจะยังก่อนนะก็คือเป็น Q&A EP 1นะครับเป็น EP 1นะครับก็ ถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับผมก็จะพยายาม แบบว่าอ่านใน stream นะครับผมก็จะมา stream แล้วก็ อ่านไปพร้อมคนดูนะครับผมก็ อยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยนะครับผมเปิดให้ถามขอแบบไม่ rate 18บวกแล้วกันนะครับขอแบบว่า อยากรู้อะไรจริงๆก็ถามมาได้นะแบบว่าสเปคคอมหรืออะไรอย่างงี้ก็อันนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วว่าเขียนไว้หมดหรืออยากถามมาก็ ถามได้หรือว่ามีแผนจะอัพคอมไหมหรืออะไรก็ ถามมาได้นะเป็น EP 1นะครับผมก็ ตอนแรกผมว่าจะไปโพสต์เฟซหรือโพสต์อะไรให้มีคนมาถามแต่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดีไงครับก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับก็เป็น Q&A EP 1นะอันนี้จะไม่มีคำถามนะว่าเป็น EP แรกนะครับผมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะ ก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะก็คือจะเปิดอ่านตอบเลยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ EP 1นะก็อาจจะ สั้นๆนิดนึงนะครับแต่ได้ใจความแน่นอนนะครับผมก็ เดี๋ยวว่าจะใส่ใน OVE ดีวะ ก็เป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณครับที่รับชมเด้อไปแล้วจ้า